ไอ้อาก็ปากเขียว
เลย ตรงนี้ไม่ได้มาถ่ายเลยอะ
หล่อมันนะ
โอ้ย
ลางแบบเขียว
ถ่ายคลิป ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมได้ดู ว่าก็สวยงามอีกอย่างหนึ่ง ให้ดูชัดๆ โอ้อยากมาถ่ายอีกว่ะเดินไปถ่ายใกล้ๆนู้นเนาะเดี๋ยวมาใหม่
หมอกเร็วนะ มึงก็ไปทางไอ้เต้ยสิเท่าวันเลยวันนี้ว่า
หน่อย สวยๆนะเนาะ เห็นรังเห็นนกเห็น นกบิน ยาม ถ่ายคลิป ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมได้ดู ว่าก็สวยงามอีกอย่างหนึ่ง
<laughs> ไปอยู่
รังนกกระจาบเต็มเลยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไอ้บวยจะซูมมาให้ดูเนาะ ทำรังไว้ ต้นไม้ใหญ่ อยู่บนต้นไม้ต้นไม้นี่ไม่มีมีอยู่ต้นเดียว มีดอกไม้ อยู่แถวนี้ ดอกหญ้าก็สวย นู่นอีก2-3 รัง อยู่ตรงนู้นก็มี อยู่ต้นไม้นู้นก็มีนะ ซูมให้ดู หน่อย รังนกกระจาบเต็มเลยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไอ้บวยจะซูมมาให้ดูเนาะ ทำรังไว้ ยายบวยอยู่ใกล้ๆเขาก็ไม่บินเข้ามา อยากให้ชม ดูกันจ้ามะขามเทศ ยายบวย มีต้นตาลค่อยๆไปอีก
มั่ว
ไม่ใช่ <laughs> ตรงไหนวะคล้ายๆ โอ้รถ ให้ดูชัดๆ ต้นไม้ใหญ่ อยู่บนต้นไม้ต้นไม้นี่ไม่มีมีอยู่ต้นเดียว
กูไปไทย ไอ้อาก็ปากเขียว
เลย ตรงนี้ไม่ได้มาถ่ายเลยอะ
หล่อมันนะ
โอ้ย
ลางแบบเขียว
ลมพัดเย็นสบาย ไว้แค่นี้นกกระจาบเต็มเลยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไอ้บวยจะซูมมาให้ดูเนาะ ทำรังไว้ ต้นไม้มันจะใกล้ถึงต้น อันนี้แหละมันจะมีรังนกกระจาบอยู่ เป็นนู่นน่ะ
เหนื่อย
รังนกกระจาบเต็มเลยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไอ้บวยจะซูมมาให้ดูเนาะ ทำรังไว้ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม นี่จ้า มีรังนกกระจาบเนาะ บรรยากาศลมพัดปลิว สวัย รังนกกระจาบนู่น2 4 5รังมั้ง สวยๆนะ
ไอ้อาก็ปากเขียว
ตรงนี้ไม่ได้มาถ่ายเลยอะ
หล่อมันอ่ะ
โอ้ย
ลางแล้วที่เขียว
รังนกกระจาบเต็มเลยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไอ้บวยจะซูมมาให้ดูเนาะ ทำรังไว้ มะขามเทศ ป่วยเป็นรังเขาถ้าทำเป็นกลุ่มๆกันเลยเนาะ ทำไว้เป็นแถวๆ ให้ดู ถ่ายคลิป ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมได้ดู ว่าก็สวยงามอีกอย่างหนึ่ง ถ่ายคลิป ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมได้ดู ว่าก็สวยงามอีกอย่างหนึ่ง นู่นอีก2-3รัง อยู่ตรงนู้นก็มี อยู่ต้นไม้นู่นก็มีนะ ซูมให้ดู บรรยากาศลมพัดปลิว สวัย รังนกกระจาบนู่น2 4 5รังมั้ง สวยๆนะ ลมพัดเย็นสบาย ไว้แค่นี้มาถ่าย ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ รังนกกระจาบเยอะแยะเลย เป็นรังเขาถ้าทำเป็นกลุ่มๆกันเลยเนาะ ทำไว้เป็นแถวๆ ให้ดูต้นไม้ใหญ่ อยู่บนต้นไม้นี่ไม่มี มีอยู่ต้นเดียว
กูไปทาย
เป็นรังเขาถ้าทำเป็นกลุ่มๆกันเลยเนาะ ทำไว้เป็นแถวๆ ให้ดู เป็นรังเขาถ้าทำเป็นกลุ่มๆกันเลยเนาะ ทำไว้เป็นแถวๆ ให้ดู ใกล้บ้านเราจะถ่ายเป็นรัง ต้นมะพร้าวต้นนี้ก็สวย เป็นแถวเป็นแนว มัน เป็นต้นอันนี้ เป็นต้น ถ่ายคลิป ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมได้ดู ว่าก็สวยงามอีกอย่างหนึ่ง มะขามเทศ ป่วยต้นไม้ใหญ่ อยู่บนต้นไม้นี่ไม่มี มีอยู่ต้นเดียว มัน เป็นต้นอันนี้ เป็นต้น
กูไปไทย
หน่อย โอ้อยากมาถ่ายอีกว่ะ เดินไปถ่ายใกล้ๆนู้นเนาะ เดี๋ยวมาใหม่
บอกเร็วนะ มึงก็ไปทางไอ้เต้ยสิทั้งวันเลยเนี่ยว่า
นี่ก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม นี่จ้า มีรังนกกระจาบเนาะ สวยๆนะเนาะ เห็นรัง เห็นนก เห็น นกบิน ยาม ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชม นี่จ้า มีรังนกกระจาบเนาะ รังนกกระจาบเต็มเลยเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ไอ้บวยจะซูมมาให้ดูเนาะ ทำรังไว้ ลมพัดเย็นสบาย ไว้แค่นี้ตัวมันก็มี มานอนอยู่ในรังกันก็มีนะ เพื่อนอยู่เลาะๆ มีอยู่ทั่ว ดูชัดๆแจ่มๆ เสียงเขาร้องเจี๊ยบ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 กัน เนาะ เสียงบรรยากาศ ลมพัดปลิว สวัย รังนกกระจาบนู่น 2 4 5 รังมั้ง สวยๆ ยายบวยอยู่ใกล้ๆ เขาก็ไม่บินเข้ามา อยากให้ชม ดูกันจ้าให้เพื่อนๆส่งต่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ดูกัน ต้นไม้ใหญ่ๆสวยๆถ่ายออกมาได้สวยๆงามๆ
เนี่ยหลานแล้วด้วย
ก็มาถ่าย ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ รังนกกระจาบเยอะแยะเลย หน่อย ไปอีก
มั่ว
ไม่ใช่ <laughs> ตรงไหนวะคล้ายๆ โอ้รถ นี่ก่อนนะคะเพื่อนๆ ใกล้บ้านเราจะถ่ายเป็นรัง ต้น